สวัสดีค่ะคุณผู้ชมแชมป์จัดไป IT 24 ชั่วโมง คุณผู้ชมจำได้ไหมคะ ปีที่แล้วเอิญเคยพาคุณผู้ชมไปเกาะติดขอบสนามการแข่งขันของเหล่านักสื่อสารด้านวิทยาศาสตร์ระดับโลกอย่างงาน Fame Lab ถึงที่สหราชอาณาจักรมาแล้วนะคะ ซึ่งปีที่แล้วประเทศไทยเราก็ได้ส่งดร.ข้าวต้นสมบูรณ์ นักวิจัยจากไบโอเทคแชมป์ Fame Lab ประเทศไทยไปสู้ศึกในครั้งนั้น ถึงแม้ประเทศไทยจะไม่ได้แชมป์ Fame Lab International 2016 แต่ก็ได้สร้างแรงบันดาลใจให้กับคนไทย หันมาสนใจด้านวิทยาศาสตร์กันเพิ่มมากขึ้น และยังมีแรงบันดาลใจให้เหล่าผู้ที่เรียนหรือว่าทำงานในสายวิทยาศาสตร์ เทคโนโลยี วิศวกรรมศาสตร์ คณิตศาสตร์และการแพทย์ หันมาเป็นนักสื่อสารด้านวิทยาศาสตร์กันมากขึ้น และในปี 2017 นี้ Fame Lab ได้เดินหน้าค้นหานักสื่อสารด้านวิทยาศาสตร์รุ่นใหม่ เพื่อเป็นตัวแทนประเทศไทยอีกครั้งค่ะ เรามาอยู่กันที่งานการแข่งขันรอบ final หรือว่ารอบชิงชนะเลิศ Fame Lab ประเทศไทยค่ะ เวทีที่จะค้นหานักสื่อสารด้านวิทยาศาสตร์รุ่นใหม่ ที่จะได้เป็นตัวแทนของประเทศไทยไปแข่งต่อระดับโลกนะคะ ซึ่งเวทีนี้ก็คือการแข่งขันการนำเสนอเรื่องราวทางด้านวิทยาศาสตร์ ให้เข้าใจง่ายๆ แล้วก็น่าประทับใจใน 3 นาทีค่ะ เราได้ผู้ที่เข้ารอบสุดท้ายมา 10 ท่านแล้วนะคะ และวันนี้ล่ะค่ะ เราจะได้ทราบกันว่าใครจะเป็นแชมป์ประเทศไทย แล้วก็จะเป็นตัวแทนของเราที่จะไปแข่งต่อในเวที Fame Lab International ที่สหราชอาณาจักรค่ะ นี่ก็คือบรรยากาศการแข่งขัน Fame Lab ระดับประเทศรอบชิงชนะเลิศนะคะ Fame Lab ก็คือการแข่งขันที่เฟ้นหานักสื่อสารด้านวิทยาศาสตร์ ผ่านการเล่าเรื่องวิทยาศาสตร์ให้น่าประทับใจ เข้าใจง่ายภายใน 3 นาที และนี่ก็คือบรรยากาศการแข่งขัน Fame Lab ระดับประเทศรอบชิงชนะเลิศ เมื่อวันที่ 4 พฤษภาคมที่ผ่านมาค่ะ โดยภายในงานคุณแอนดรูว์ กลาสผู้อำนวยการ British Council ประเทศไทย ดร.กันทิมากุญชร ณ อยุธยา หัวหน้าคณะผู้บริหารร่วมด้านนวัตกรรมและความยั่งยืนบริษัท True Corporation จำกัดมหาชน และดร.อัชกาศรีบุญเรือง รัฐมนตรีว่าการกระทรวงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี มาร่วมทำพิธีเปิด พร้อมร่วมชมการแข่งขัน Fame Lab รอบ final อย่างใกล้ชิดจนจบการแข่งขันเลยค่ะ เห็นเหล่านักสื่อสารด้านวิทยาศาสตร์ในวันนี้แล้วท่านรู้สึกยังไงบ้างคะ
เรียนว่าภาคภูมิใจนะคะว่า น้องๆทั้งหลายเนี่ยทำได้ดีมากนะคะ สามารถที่จะสื่อสารให้คนที่ไม่ได้เรียนวิทยาศาสตร์เนี่ยได้เข้าใจได้นะคะได้ความรู้จาก วิทยากรที่มาจากประเทศอังกฤษด้วยนะคะอันนี้ก็นับว่าถือเป็นโอกาสที่ดีได้มีการเรียนรู้กันด้วยค่ะ
ในอนาคตท่านอยากเห็นเยาวชนไทยกับวิทยาศาสตร์ไปในทิศทางไหนคะ
จริงๆแล้วเนี่ยวิทยาศาสตร์ไม่ใช่ของยากนะคะปีนี้เราได้ผู้ชนะในระดับโรงเรียนแล้วก็ในระดับมหาวิทยาลัยขึ้นไปเนี่ยมาจากขอนแก่นทั้งคู่เลยนะคะโรงเรียนมหาวิทยาลัยเนี่ยให้ความใส่ใจให้ความสนใจนะครูอาจารย์สนับสนุนเต็มที่เนี่ยเข้ามาแสดงได้มาชนะ
ค่ะ
ประกวดได้โดยไม่ยากเราก็จะได้เด็กที่เก่งเรื่องวิทยาศาสตร์เนี่ยมาเป็นครูอาจารย์หรือมาเป็นนักวิจัย
และงานนี้ดร.เควนติน คูเปอร์พิธีกรรายการด้านวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีชื่อดังจาก BBC ที่ชาวอังกฤษคุ้นเคยกันดีบินตรงจากสหราชอาณาจักรมาเป็นพิธีกรให้งานนี้โดยเฉพาะด้วยค่ะโดยการแข่งขัน Fame Lab นี้นอกจากผู้เข้าแข่งขันจะนำเรื่องราวด้านวิทยาศาสตร์มาบอกเล่าให้เข้าใจง่ายยังต้องเตรียมข้อมูลเตรียมตัวมาให้แน่นและแม่นยำนะคะเพราะมีคณะกรรมการถามคำถามอย่างเจาะลึกสดๆบนเวทีด้วยอาทิดร.โอวรวรงค์รักเรืองเดชอาจารย์ประจำภาควิชาฟิสิกส์คณะวิทยาศาสตร์มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าธนบุรีดร.เจษฎาเด่นดวงบริพันธ์นักสื่อสารวิทยาศาสตร์ชั้นนำของประเทศไทยและอาจารย์ประจำคณะวิทยาศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยคุณแอนดรูว์กลาสผู้อำนวยการ British Council ประเทศไทยและเอิญเองก็เป็นหนึ่งในคณะกรรมการในการเฟ้นหาผู้ชนะ Fame Lab ในครั้งนี้ด้วยค่ะถือได้ว่าเป็นงานหนักมากเลยนะคะเพราะว่าผู้เข้ารอบทั้ง10คน10สไตล์นำเสนอ10เรื่องราวเป็นภาษาอังกฤษทั้งหมดได้อย่างน่าประทับใจทั้งต่อกรรมการและต่อผู้ชมค่ะจนในที่สุดเวลาแห่งการรอคอยก็มาถึงเมื่อผู้ชนะนักสื่อสารด้านวิทยาศาสตร์ที่เราตามหาในปีนี้ก็คือว่าที่เภสัชกรจากรั้วมหาวิทยาลัยขอนแก่นคุณปริญญาขิมหนองจอกที่ถ่ายทอดเรื่องราว Personalized Medicine The Future is Now รับรางวัลต่างๆพร้อมเป็นตัวแทนประเทศไทยไปชิงแชมป์โลกอย่างสหราชอาณาจักรค่ะ
คือทุกวันเนี่ยครับที่เรามียาใช้ทั่วไปเราจะใช้เหมือน concept แบบที่เราเรียกกันเขาเรียกว่า one size fit all ก็คือทำมาตัวหนึ่งให้กับทุกคนแต่จริงๆแล้วเนี่ยครับคนแบบมันแตกต่างกัน บางทีเขาศึกษายาตัวเนี่ยครับศึกษาในผู้ป่วยที่เป็นผู้ป่วยแบบชาวยุโรปอะไรเงี้ยครับแต่พอมาใช้ในคนไทยจริงๆแบบอาจจะไม่ได้ผล เขาก็พบว่าปัญหาหนึ่งหลักๆ ของมันก็คือเป็นความแตกต่างของพันธุกรรมนะครับการใช้การรักษาแนวทางใหม่เนี่ยก็จะทำให้มันแม่นยำมากขึ้นนะครับแล้วก็ปลอดภัยมากขึ้นคือในต่างประเทศนะครับมีการทำแล้วคือเอาข้อมูลของผู้ป่วยครับใส่เป็น QR code เลย แล้วพอเขาไปพบแพทย์ไปร้านยาอะไรเงี้ยครับเขาก็สแกน QR แล้วเนี่ยเขาเลือกยาที่เหมาะสมให้กับผู้ป่วยได้อย่างเงี้ยครับแต่ก็เป็นการสนับสนุนให้พัฒนาเรื่องนี้ให้มากขึ้นในประเทศเรานะครับก่อนจะเตรียมเรื่องเสร็จอุปกรณ์ก็เพิ่งเสร็จก่อนหน้ามาไม่นานเลยครับพ่อแม่มาช่วยทำอุปกรณ์ด้วย <laughs> อันนี้เป็นเม็ดยาครับที่แบบมีเครื่องหมายด้วยว่าแบบ ใช้ได้ผลไม่ได้ผลอะไรเงี้ยครับคุณพ่อคุณแม่เขามาทำให้เลยที่เป็นแบบ DNA ที่เป็นแบบทำจากลวดแบบอย่างเงี้ยครับขอบคุณอาจารย์กับพ่อแม่มากนะครับฝากเชียร์กันด้วยนะครับเพราะว่าไปที่อังกฤษก็น่าจะท้าทายมากกว่านี้ขึ้นไปอีกเพราะว่าต้องไปเจอกับคู่แข่งที่มาจากหลายประเทศมากๆครับ
ส่วนรองชนะเลิศอันดับหนึ่ง ดร.สุธีรา รัตน์สิรินทรวุฒิ อาจารย์ฝ่ายวิจัยคณะแพทยศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย รองชนะเลิศอันดับ2 นางสาวกมลรัตน์คูบุปผา นักศึกษาคณะวิทยาศาสตร์มหาวิทยาลัยขอนแก่น และรางวัล Popular Vote จากการโหวตโดยผู้ชมทางบ้าน ได้แก่นางสาวอรณีศรีชัยพล นักศึกษาคณะวิทยาศาสตร์มหาวิทยาลัยขอนแก่นค่ะ คุณผู้ชมคะ ในวันเดียวกันนอกจากจะมีเวที Fame Lab สำหรับรุ่นพี่รุ่นใหญ่แล้วนะคะ ยังมีการแข่งขัน School Lab สำหรับน้องๆมัธยมด้วยค่ะ การแข่งขันก็คล้ายๆกันกับพี่ๆ Fame Lab ในแบบผู้ใหญ่ แต่ School Lab ไม่บังคับว่าต้องนำเสนอเป็นภาษาอังกฤษนะคะ ซึ่งผู้ชนะเลิศก็คือน้องธนพัฒน์ถนอมดำรงศักดิ์จากโรงเรียนขอนแก่นวิทยายน ได้รางวัลพร้อมโอกาสในการตามติดรุ่นพี่ไปชมการแข่งขัน Fame Lab ที่สหราชอาณาจักรด้วยค่ะ
ก็รู้สึกดีใจมากเลยครับ แล้วก็ภูมิใจแทนจังหวัดมากๆเลยครับผม เหตุผลที่ผมเลือกเข้ามาประกวดในโครงการนี้นะครับ เพราะว่าผมเนี่ยชอบในการพูดแล้วก็ชอบในวิชาวิทยาศาสตร์ ผมเลยรู้สึกว่าอยากจะนำทั้งสองอย่างเนี่ยมาผสมผสานกัน เพื่อที่จะบอกเรื่องราวทางวิทยาศาสตร์ ให้คนทั่วไปได้รับรู้ครับ ถ้าถามผมว่าวิทยาศาสตร์สำคัญกับชีวิตผมขนาดไหนนะครับ ผมขอตอบเลยครับว่ามันสำคัญกับชีวิตผมมากๆ เพราะทุกๆอย่างในชีวิตประจำวันเนี่ยเกิดขึ้นด้วยวิทยาศาสตร์ทั้งนั้นเลยครับ
อย่างเด็กไทยของเราใช่ไหมคะทุกคนเนี่ยก็จะได้รับการศึกษาจากโรงเรียนเป็นสถานที่แรก ซึ่งการที่เด็กจะเติบโตขึ้นมาเนี่ย เขาก็ต้องขึ้นอยู่เลยว่าเขาชอบเรียนหรือว่าไม่ชอบเรียน ซึ่งการที่โรงเรียนเนี่ยเป็นสถานที่แรกในการให้การศึกษากับเด็ก มันก็เลยเป็นสิ่งที่สำคัญมากว่าเด็กเนี่ยเขาจะชอบวิทยาศาสตร์หรือว่าไม่ชอบก็ขึ้นอยู่กับโรงเรียนค่ะ
คือโรงเรียนเหมือนกับเป็นการสร้าง first impression ความประทับใจแรกของเด็กว่าจะมีความประทับใจยังไงกับวิทยาศาสตร์ในเรื่องนั้นๆนะครับ เหมือนกับว่าถ้าเด็กประทับใจเขาก็จะเอาไปศึกษาต่อ แล้วก็ขยายผลความรู้ให้มันกว้างขึ้นได้ในอนาคต แต่ถ้าเขาไม่เกิดความประทับใจแล้วเขาก็คงไม่จับแล้วก็ไม่แตะมันอีกครับผม
แชมป์ทั้งรุ่นเล็กรุ่นใหญ่ นอกจากจะมาจากขอนแก่นเหมือนกัน อีกสิ่งหนึ่งที่เหมือนกันและเป็นแรงผลักดันที่ดี นั่นก็คือสถาบันครอบครัว สถาบันการศึกษาทั้งสองคือจุดเริ่มต้นที่ดีที่ทำให้เราได้เห็นนักสื่อสารด้านวิทยาศาสตร์รุ่นใหม่ในวันนี้ค่ะ และนี่ก็คือกิจกรรมที่จะช่วยส่งเสริมวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีเพื่อการพัฒนาชาติของเราด้วยนะคะ และอย่าลืมติดตามให้กำลังใจตัวแทนประเทศไทยที่จะไปแข่งต่อระดับโลก สวัสดีค่ะ